และนี่คือโรงงานที่ This is Me เลือกในการผลิตสินค้าตัวแรกของเราที่มีชื่อว่า estcera ด้วยมาตรฐานระดับโลกไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม พี Codex ไอ เอส โอ เอช เอ ซี ซี พี และฮาลาล เราได้ให้นักวิทยาศาสตร์คิดค้นสูตรพิเศษเฉพาะสำหรับ estcera ในการสรรหาสารสกัดจากทั่วทุกมุมโลก สิบเจ็ด ชนิด รวมไว้ในซองเดียว เพื่อให้คุณมั่นใจว่าคุณได้สิ่งที่ดีที่สุดจาก estcera สุขภาพดีสวยครบจบในซองเดียว